เออเบิ่ง พามาป้อนนมงัวเอ้าเบิดแล้วบัดนี้ มาถ่ายก็บ่ทัน <laughs> โอ้ยเมื่อยแทนเลยพู้นน่ะ งัวน้อยหลายหลาย
ม่วนบ่ได้ถือยานม
ตุ้มใหญ่มันเศร้าแล้ว กินแต่อาหาร
ขนาดป้อนสามคนเดะนี่ อยู่สองคนสิส่ำใด อ๋อแต่ว่ามันอยู่คนละคอกอยู่ดอก นั่นน่ะ ซุมกินเบิดไวก็เบิดไว
ตอนเที่ยงน้ำรับหน้าที่คนเดียวเด้
อืมป้อนเช้าเที่ยงแลงบ่อยู่นี่ เมื่อยแล้วซุมนี้ก็อยากนำบัดนี้ อันเฒ่าๆนี่ก็อยากนำเขา <laughs>
เอามันก็ยากคือกัน
อืม สิรุ่นเดียวกันกับขยออุ่นละมั้งนี่
เล็กโค้งเล็กโค้งอะไร
แม่นบ่ฮือหลัง
หมู่
เกิดก่อนเกิดก่อน
ซุ่มเล็กน้อยนี้ออกไปหลายรอบแล้ว
แม่นบ่ก่อนขยออุ่นบ่
ก่อนหลายเพราะว่ามาตอน
แต่ว่าโตใหญ่แรงอยู่
มัน ตอนนี้น่าจะประมาณ13-14 เดือนเลยดิ
อืม อ่ะไปแล้วเจ๊น้ำถอยแล้ว <laughs>
ยัง
บอกเลยว่าน้องขอบายค่ะจะต้องมาป้อนหลายปานนี้ <laughs> เตรียมหางานใหม่เลย <laughs> บ่ซั้นก็ต้องเพิ่มเงินเดือน นี่ล่ะนี่ล่ะตัวอยู่คอกนี่ล่ะ <laughs> เขาดูดหัวนมมันหัวใหญ่ใหญ่ เอ้า บืนจนโต๊ะแตกโต๊ะแตก <laughs> ก็ได้
หมู่ของคนมันตัวน่ะ
เออพุ่นน่ะ
หมู่เขาดูดท้องมันตัวมันกินเบิดแล้วมันก็ไปหาดูดท้องเขาตัว
พุ่นน่ะ ทั้งกินทั้งโดดทั้งตดพร้อม <laughs> สองเที่ยแล้วนั่นโอ้ตัวนั้นดันมัน
อ่าหมู่มันเป็นดันท้องมัน
โอ้ตัวนั้นดันมัน ดันบัดนี้มันก็ตดแตกออกบัดนี้
พอแล้ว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 
เบิดแล้วเรียบร้อย ล้างขวดนมบัดนี้โอ้ยซั่วสิล้างแล้ว ซั่วสิซงแล้วซั่วสิมาล้างขวดนมแล้ว
ตรงกับหล้างนี่ล้างโดนกว่าอยู่
มันยากกินนี้ล่ะ
อืม เมื่อย
อ๋อ
เสร็จแล้วเรียบร้อยป้อนนมวัวเพิ่นอันนี้อนุบาลเด็กโข่งอันนั้นแฮ่งโข่งคัก <laughs> โข่งคักโข่งแน่
ไปเลย ไปครับ